เด็กเป็นผู้ที่จะได้รับช่วงทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากผู้ใหญ่ ดังนั้นเด็กทุกคนจึงสมควรและจำเป็นที่จะต้องได้รับการอบรมเลี้ยงดูอย่างถูกต้อง เหมาะสม ให้มีศรัทธามั่นคงในคุณงามความดี มีความประพฤติเรียบร้อย สุจริต และมีปัญญาฉลาดแจ่มใสในเหตุผล พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานในโอกาสปีเด็กสากล วันที่ 1 มกราคม 2522 โรงเรียนบ้านประจันตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลประจัน อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2475 โดยได้รับความร่วมมือจากคุณอิสคม จปกิยา กำนันตำบลประจันในขณะนั้น และมีนายเจ๊หลงเป็นครูใหญ่ ปัจจุบันมีนางแวมัสนะเสเดงดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีวิสัยทัศน์เอกลักษณ์และอัตลักษณ์ดังนี้ โรงเรียนบ้านประจันจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ควบคู่อิสลามศึกษา สอดคล้องกับอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน สภาพแวดล้อมน่าอยู่ ก้าวทันเทคโนโลยี ภายใต้ความร่วมมือของชุมชน โรงเรียนบ้านประจันแบ่งเป็น2แห่ง บริเวณจัดการเรียนการสอนในระดับก่อนประถมศึกษา 2. บริเวณจัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านประจันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 26 คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 232 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือนักเรียนใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม เอกลักษณ์คือบรรยากาศน่าอยู่เป็นแหล่งเรียนรู้ ปรัชญาของโรงเรียนรู้เวลา รู้หน้าที่ รู้รับผิดชอบ คำขวัญของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ คุณครูสอนดี นักเรียนมีคุณภาพ ในการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ตามเกณฑ์มาตรฐาน 2 ดาว โรงเรียนบ้านประจันได้มีการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เพื่อพัฒนาผู้บริหาร ครู ผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ด้านกระบวนการเรียนรู้ แผนงาน โครงการ การเผยแพร่ผลงาน การสร้างเครือข่าย ดังนี้ 1. โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว 2. โรงเรียนรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 3. โรงเรียนดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ 1 ดาว ครบทุกข้อ 4. โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี 5. โรงเรียนจัดทำโครงงานพัฒนาจริยคุณ 6. ครูมีการสร้างเครือข่ายในโรงเรียน 7. ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรม อัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ 8. ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ. 9. นักเรียนจัดตั้งกลุ่ม ชุมนุม ชมรมตามความสนใจ และปฏิบัติกิจกรรมด้านคุณธรรม 10. นักเรียนสามารถนำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม และขยายผลภายในโรงเรียน 11. โรงเรียนมีการประเมิน และสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการด้านคุณธรรม กิจกรรมด้านคุณธรรม 12. นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรม อัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ไม่น้อยกว่า70%ของนักเรียนทั้งหมดของปีที่ขอรับการตรวจสอบ การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โรงเรียนได้กำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ โดยมีคุณธรรมเป้าหมาย ดังนี้ 1. ความรับผิดชอบ 2. ความมีวินัย 3. ความพอเพียง การกำหนดเป้าหมายคุณธรรมอัตลักษณ์ 1. การสื่อสารความเข้าใจ โรงเรียนมีการประชุมร่วมกันระหว่างผู้บริหาร ครู คณะกรรมการนักเรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความตระหนักและความเข้าใจเรื่องโรงเรียนคุณธรรม 2. การสร้างความเข้าใจ โรงเรียนคัดเลือกครูแกนนำได้แก่ ครูวิชาการ ครูหัวหน้าสายชั้น ครูผู้สอนรายวิชาสังคมศึกษาและอิสลามศึกษา เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ กระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โดยนำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนครู และทำหน้าที่อบรมเพื่อนครู และนักเรียนแกนนำ เพื่อเป็นทีมงานของโรงเรียนที่ช่วยให้การดำเนินงานพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสำเร็จตามเป้าหมายของโรงเรียน 3. การประชุมระดมสมอง การกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก โรงเรียนให้ทุกกลุ่มที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก เพื่อให้แต่ละกลุ่มรับรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างในแต่ละด้าน เพื่อมุ่งแก้ไขประเด็นปัญหาที่กลุ่มได้ค้นพบ 7. การกำหนดวิธีบรรลุเป้าหมาย 1. การวางแผนจัดโครงงานคุณธรรม มีการประชุมวางแผนการดำเนินงาน และเตรียมจัดทำแผนปฏิบัติการโครงการโรงเรียนคุณธรรม 2. ข้อตกลงของโรงเรียนในการเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้บริหาร ครูและนักเรียนมีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งกาย วาจา ใจ 3. บอกวิธีการพัฒนาสภาพแวดล้อมการส่งเสริมที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรม มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้มีบรรยากาศร่มรื่น สะอาด สวยงามน่าอยู่ ปลอดภัย มีป้ายคติสอนใจในบริเวณโรงเรียน ปรับภูมิทัศน์ให้ร่มรื่น ปรับปรุงอาคารเรียนให้สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ 8. โครงงานคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีโครงงานที่สอดคล้องกับคุณธรรมเป้าหมายดังนี้ 1. ความรับผิดชอบในโครงงานโรงเรียนสะอาด ปราศจากขยะ โครงงานพัฒนาจิต พิชิตความสะอาด 2. ความมีวินัย มีโครงงานหนูน้อยสร้างวินัย แต่งกายถูกระเบียบ โครงงานแต่งกายดีเป็นสีแก่ตน 3. ความพอเพียง มีโครงงานออมดีมีเงินเก็บ โครงงานออมวันนี้มีวันหน้า โครงงานเด็กดีมีเงินออม 9. ผลการดำเนินงาน 1. ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีความรู้ในการปฏิบัติโครงงาน มีใจรักในความพอเพียง ใช้จ่ายอย่างประหยัด มีวินัยดีตั้งแต่การแต่งกายถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน มีความรับผิดชอบในการทำความสะอาดในเขตที่ได้รับมอบหมาย รู้จักการแยกขยะ รักษาความสะอาด ทิ้งขยะลงถัง เก็บขยะโดยไม่รอคำสั่งจากครู มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกเพิ่มขึ้น รู้จักการทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่ม เรียนรู้การทำงานอย่างเป็นระบบ การให้ความร่วมมือระหว่างเพื่อนๆในห้องเรียน การเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ไขปัญหา และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น 2. ผลที่เกิดขึ้นกับครู การพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีส่วนร่วมในการพัฒนางาน การมาทำงานและเข้าสอนตรงเวลา เตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์ประกอบการสอน ส่งงานที่ได้รับมอบหมายตามกำหนด ออกแบบกิจกรรมบูรณาการคุณธรรมเข้ากับกิจกรรมการเรียนรู้ ใช้จ่ายอย่างประหยัด และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน 3. ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร ผู้บริหารให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม บริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ตรงเวลาและเต็มเวลา แต่งกายสะอาด ถูกต้องตามระเบียบ ใช้จ่ายอย่างประหยัด เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ครูและนักเรียน 4. ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน จากกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยใช้แนวคิด หลักการ รูปแบบ และวิธีการที่หลากหลาย ให้ทุกคนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกในโรงเรียน ทำให้เกิดองค์ความรู้ และแนวทางปฏิบัติในปีต่อๆไป 5. ผลที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของนักเรียน ผู้ปกครองเห็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของลูก มีการพัฒนาตนเองด้านระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบในการเรียน การทำการบ้าน การเข้านอน ตื่นนอนตรงเวลา เพื่อมาให้ทันเคารพธงชาติ และมีการช่วยเหลืองานบ้าน ทำให้ผู้ปกครองเห็นความสำคัญและเป็นแบบอย่างที่ดี ให้ความร่วมมือในการดูแลนักเรียน และกิจกรรมของโรงเรียนมากขึ้น 6. ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนและหน่วยงานในชุมชน ตระหนักและเห็นความสำคัญในการพัฒนาคุณธรรมให้กับนักเรียน เพื่อเป็นเยาวชนที่ดีของสังคม เข้ามามีส่วนร่วม สนับสนุนโรงเรียนในด้านกำลังทรัพย์ สิ่งของต่างๆ และการเป็นวิทยากรให้ความรู้ในด้านต่างๆ ในวันนี้โรงเรียนบ้านประจันยังคงมุ่งมั่น พัฒนานักเรียนให้มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่านักเรียนใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม สร้างนักเรียนดีให้บ้านเมือง สร้างครูดีให้ห้องเรียน สร้างผู้บริหารดีให้โรงเรียน สร้างโรงเรียนดีให้ชุมชน ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.